นึกว่ามันเล่นลิเกในถังน้ำแข็งโยม โอ้ย อากาศหนาวนะช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ยังไงละโยมเห็นพระเห็นเจ้าแทนที่จะยกมือไหว้ นั่งขำกันซะแล้ว พระลิเกโยมพระลิเก เนี่ยยังไม่หยุดขำกันอีก ขอบคุณนะโยมนะที่ใส่แมสมาชมลิเกนะช่วงนี้ยังไงก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะโยมนะโรคมันยังร้ายแรงอยู่นะดิกหน่อยมันก็ดีขึ้นแล้วอะไรโยมใส่ย่ามเหรอ เจริญพร
อย่าลืมให้พรเขาด้วย
อะไรนะจ๊ะ
ให้พรเขาด้วย
เจ้าภาพคนสวยๆไม่รู้เหมือนกันเพราะสวยหมดทั้งกลุ่มเลย โอ้สีเขียวนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวยและยังใจดีอีกขอบคุณครับ มี500ไหมฮะ หยอกหยอกหยอกโยมแค่นี้ก็ดีใจแล้วขอบคุณครับ นะโยมนะยังไงก็ต้องช่วยป้องกันกันหน่อยชื่นใจวันนี้นะทำตามมาตรการกัน มีเคล็ดลับมาบอกโยมไม่อยากเป็นโควิดกันใช่ไหมมีทางเดียวไม่ต้องตรวจ ตรวจก็ติดอย่าไปตรวจเลยโยม ตรวจก็เป็นลองไม่ตรวจเดี๋ยวไม่เป็น เอาขอบคุณครับ ได้500แล้วเดี๋ยวเลิกแม่มเลย อ่ะมิวสิก งงอะไรมึงเนี่ย เมื่อเย็นฉันเห็นแม่ครัวแม่คุณทูลหัวป้าแม่ครัวงานนี้ข้าวมายกมามากมีแม่ครัวงานนี้หม้อใหญ่หม้อใหญ่ ก็หม้อหุงข้าวนะเธอโอ๊ยหม้อเบลอไม่รู้ว่าเบอร์อะไร พวกลิเกก็มองปีพายก็จ้องไม่รู้ว่ามองทำไมหม้อข้าวบ้านเรามากมีเอ๊ะหม้อบ้านนี้ใหญ่ดีเนื้อใครหม้อข้าวบ้านเราเก่าไปชอบหม้อใหม่ๆใหญ่ๆของแม่ครัวโอ้โห อาหาวาดภาพหลับตาอาหาโอ้โห ทูลหัวแม่ครัวคนดีมะหม้อบ้านนี้ถ้าไม่มีเจ้าของนะหากใครยังไม่จับจองมะหม้อของน้องขอเหอะขอเหอะก็เธอหุงข้าวยังไงเอ๊ะหม้อทำไมปากไม่ค่อยเลอะหม้อไม่ครัวงามคำหน้ารูปหน้าคำแล้วไม่ดำเปื้อนเปิดฉันเคยไปเล่นมางานโอ้ยหม้อบ้านนั้นปากมันเหนียวเนอะหม้อเจ้าขอให้เราซะเถอะทำไมให้ช่างเหอะหม้อเมียฉันก็มีโอ้โห อาหาวาดภาพหลับตาอาหาอี
มาแล้วครับตู้ชมที่เคารพ
นะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ